อาตมาก็เคยคุยกับญาติโยมหลายแห่งว่า เปรียบเทียบนะเรามีเงินไปฝากธนาคาร ถ้าเราไม่ไปถอนก็จะมีดอกแล้วก็นอนกินดอกใช้ดอกอย่างเดียว ฉันใด หล่อพระประธานเอาไว้ให้คนกราบคนไหว้ แม้เราจะมีอายุอยู่ในโลกนี้หรือไม่ก็ตามแต่พระประธานยังอยู่ คนก็มากราบมาไหว้ เมื่อคนกราบมาไหว้คนหนึ่งคนมาไหว้ บุญมันก็วิ่งหาเราผู้สร้าง เราจะไปเสวยอยู่ในวิมานแมนชั้นไหนก็ตามคนกราบไหว้เมื่อไหร่บุญก็ไปหาเราเมื่อนั้นเพราะว่าเราเป็นต้นบุญ ก็เหมือนกันกับว่าเมื่อมันออกดอกดอกเบี้ย มันออกดอกเบี้ยเงินของเรามันออกดอกเบี้ยมันก็เข้าบัญชีเรา อันนี้ฉันใดอันนี้คือเรามาเป็นต้น ในการหล่อพระประธานเอาไว้ให้คนกราบไหว้คนร้อยคนมากราบไหว้เราก็ได้บุญร้อยส่วนพันคนก็ได้พันส่วนนี่ดังนั้นท่านบอกว่าการสร้างพระพุทธรูปให้คนได้กราบไหว้เป็นสิ่งที่ได้อานิสงส์มากมาย และก็เชื่อว่าพระ ที่เรามาร่วมกันหล่อในวันนี้ก็คงจะมีอายุยืนยาวพอสมควรแหละ ก็เป็นร้อยปีนั่นแหละนะถ้าหากว่าโลกไม่แตกนะ <laughs> ก็จะประดิษฐานอย่างองค์นั้นก็จะประดิษฐานอยู่หน้าองค์พระธาตุขามแก่น องค์นี้ก็จะเป็นฐานเป็นพระประธานประจำศาลาหลังนี้ซึ่งเป็นศาลาที่ทำวัดสวดมนต์และก็อาตมาก็ใช้รับแขก คนมาไหว้พระธาตุในปีปีหนึ่งเราก็ไม่ได้ทำสถิติ นะก็จะปรึกษาคุณตินเหมือนกันว่าจะเก็บสถิติคนมาไหว้ โดยเฉลี่ยเดือนละเท่าไหร่เป็นปีปีละเท่าไหร่ ซึ่งถ้าสมมุตินะฮะว่า เดือนละ10,000 คน ทุกคนก็มาไหว้พระธาตุ ไหว้พระธาตุก็จะได้ไหว้พระประธานองค์นั้นด้วย เราก็จะมีดอกบุญ <laughs> 10,000 เท่าอันนี้เดือนเดียวนะ ถ้า2 เดือน3 เดือนปีหนึ่งมีอยู่12 เดือนก็เอา10,000 คูณ 12ลงไปจะมีคนมาไหว้กี่คน นะอะไรยกตัวอย่างนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยคนเยอะก็มากราบมาไหว้แล้วก็จะมาปิดทองสงสัยคงจะปิดคงไม่มีเห็นหน้าเห็นตาหรอกพระประธานองค์นี้ <laughs> คนก็จะปิดทองอะไรเต็มไปหมดแหละเราก็จะได้เป็นบุญเป็นกุศลเพราะฉะนั้นในวันนี้ถือว่าเราเป็นผู้ฉลาดในการทำบุญ โดยมีดอกบุญนะเหมือนดอกเบี้ยของบุญได้เพิ่มเติมทวีบุญก็จะหาเราถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้แต่ว่ามันก็ไปโดยปริยายก็เหมือนกับดอกเบี้ยของเงินที่เราฝากไว้ในธนาคารนั่นแหละเราถ้าเราไม่เอาสมุดไปปรับเราก็ไม่รู้ว่าดอกมันเพิ่มเท่าไหร่ แต่อันนี้บุญเนี่ยมันยิ่งกว่าดอกเบี้ยที่เกิดจากเงินในธนาคาร อันนี้ก็ขออนุโมทนาญาติโยม